จังหวัดระนอง มหานครแห่งน้ำแร่ร้อนธรรมชาติกำลังเดินหน้าไปสู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพชั้นนำระดับโลกที่พร้อมรองรับธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลหรือ Tourism for All ด้วยการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุผู้พักฟื้นสุขภาพผู้พิการรวมถึงครอบครัวที่มีเด็กเล็กและคนใช้รถเข็นให้ทุกสถานที่แหล่งท่องเที่ยวและบริการต่างๆมีการออกแบบอารยสถาปัตย์เพื่อการเข้าถึงได้ของคนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายโดยล่าสุดกรมท่าอากาศยานกระทรวงคมนาคมโดยท่าอากาศยานจังหวัดระนองก็ได้มีการนำทางลาดลำเลียงผู้โดยสารมาใช้ให้บริการผู้โดยสารทุกกลุ่มวัยให้ได้รับความสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นทั้งในการเข็นกระเป๋าสัมภาระการเข็นรถเข็นเด็กเล็กและวีลแชร์สำหรับผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัยผู้ป่วยพักฟื้นและผู้พิการหรือผู้ที่ใช้รถเข็นก็อุ่นใจในความสะดวกและปลอดภัยที่มีมากขึ้นด้วยการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลด้วยทางลาดลำเลียงผู้โดยสารขึ้นลงเครื่องบินที่จังหวัดระนองครับ สวัสดีครับผอ.
สวัสดีค่ะดีค่ะ
ครับ นี่ผอ.หญิงแห่งสนามบินจังหวัดระนองนะครับโอ้นี่อาคารผู้โดยสารที่ระนองนี่สร้างมานานหรือยังครับ
30 กว่าปีแล้วค่ะ
เก่านะเนี่ย30 ปีโดยประมาณนะมาก่อนกฎหมายกฎกระทรวงมหาดไทยปี
ค่ะค่ะ
48 เลยนะครับที่บังคับใช้เรื่องของอารยสถาปัตย์นี่แหละครับโครงสร้างสมัยก่อนก็จะมีแต่บันไดเป็นหลักแต่ปัจจุบันดูฮะนี่บันไดก็ยังมีอยู่นะครับที่เพิ่มมาคือทางลาด
ค่ะท่าน ค่ะ ก็จะมีทางลาดด้วย ทางลาดสำหรับวีลแชร์
อันนี้ทำมานานยังครับผอ.ครับ
อันนี้ประมาณ 4-5 ปีอะค่ะ
โอ้นี่เห็นไหมเป็นการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลย
ค่ะค่ะ
ลองดูนะลองใช้ดูนะนี่ฮะนี่ฮะ warning block นี่เป็นตัวอย่างทางลาดมาตรฐานเลยนะครับ
Okay.
นี่ราวจับเห็นไหมฮะราวจับซ้ายขวาถ้ามีขนาดความกว้าง 1.50 เมตรนี่ฮะก็ต้องมีซ้ายขวาเลยฮะ
ค่ะ
เอานี่ลงมาอีกชั้นเลยครับเนี่ยโอ้โหทางลาดนี่นิ่มมากเลยนะเนี่ยไม่รู้สึกถึง <laughs> การต่างระดับเลยนะเนี่ยผอ.ปูเป็นไงฮะโอ้โหนี่สุดยอดมาก ท่าอากาศยานจังหวัดระนองในปัจจุบันมีลานจอดเครื่องบิน 4 ช่องมีทางวิ่งยาว 2,000 เมตรโดยอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานระนองมีพื้นที่ประมาณ 4,000 ตารางเมตรสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 300 คนต่อชั่วโมงรองรับเที่ยวบินจากสนามบินดอนเมืองกรุงเทพมหานครซึ่งปัจจุบันมีให้บริการ 2 สายการบินคือสายการบินนกแอร์และไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้โดยอาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานจังหวัดระนองได้มีการออกแบบเป็นอารยสถาปัตย์ที่พร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัยและส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลได้เป็นอย่างดีครับ เรื่องอารยสถาปัตย์ที่สนามบินระนองนี่มีอะไรบ้างครับปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะก็เริ่มจากจุดจอดรถแล้วก็มาถึงด้านหน้าอาคารก็จะมีช่องสำหรับวีลแชร์เป็นทางลาดเข้ามาแล้วก็
เป็นทางลาดเลย โอ้นี่ฮะตั้งแต่ด้านหน้านะฮะก็จะเห็นเด่นเป็นสง่า
ค่ะ
ก็มีทางลาดเชื่อมโยงมาทั่วถึงทุกจุดมาถึงตรงนี้เลย
ค่ะ
นี่ห้องน้ำก็เป็นมาตรฐานสากลนะครับ มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย แล้วดูฮะ ทำแบบ non step หมดนะครับ แม้ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องคนปกติก็ยังไม่มีขั้นเลย เป็นทางลาด อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ เพราะบางที่ยังแบ่งไงพอเป็นห้องปกติก็เป็นขั้นซะนี่
ค่ะค่ะ
เพราะทั้งที่ห้องวีลแชร์บางทีอาจจะไม่พอก็ได้เพราะเดี๋ยวเอาทัวร์มาใช่ไหมทัวร์วีลแชร์มาเป็น10 คันวีลแชร์อาจจะ
ค่ะค่ะ
รอคิวไม่ไหวต้องไปใช้ห้องปกติได้ไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้โอ้โหถือว่ารื่นไหลไร้รอยต่อ อ๋อครับท่านผอครับนี่คือทางลาดลำเลียงผู้โดยสารขึ้นลงเครื่องบินที่สนามบินระนองนี่นำมาใช้นานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณ2 ปีอะค่ะ
อันนี้ให้บริการ
ก็ใช้จริงจังก็หลังจากเที่ยวบินกลับมาบินหลังโควิดอะค่ะ
และแม้เสียงตอบรับเป็นจากคนสูงอายุคนลากกระเป๋า
ก็หลายคนก็บอกว่าสะดวกสบาย มากกว่าที่จะใช้บันได แล้วก็
ครับ
การใช้งานก็สายการบินก็ได้แจ้งให้สนามบินเตรียมพร้อมนั่นแหละในเรื่องอำนวยความสะดวกก็มีการแจ้งล่วงหน้าเราก็จะได้มีขั้นตอนการปฏิบัติอยู่ในการใช้อะค่ะ
ครับ
ค่ะก็อำนวยความสะดวกกับผู้โดยสารได้เยอะค่ะ
ให้พอเชิญชวนปิดท้ายครับว่ามาเที่ยวระนองใช้บริการสนามบินนี่ทุกกลุ่มวัยทุกสภาพร่างกายรวมถึงผู้สูงอายุผู้พิการและมนุษย์ล้อด้วยครับ
ค่ะก็เชิญชวนผู้โดยสารนักท่องเที่ยวอะคะถ้าจะมาเที่ยวระนองก็ทางระนองสนามบินเองก็เป็นด่านแรกที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนทุกเพศทุกวัยที่ให้บริการเข้าถึงนะคะสนามบินเองก็ ในนามของกรมท่าอากาศยานเองก็มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกในการรองรับสำหรับผู้ที่จะเดินทางแล้วก็ไปเที่ยวต่อที่สนามบินระนองได้อย่างมีความสุขนะคะ ค่ะขอขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับผอครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
นะครับ นี่แหละครับท่าอากาศยานจังหวัดระนองกรมท่าอากาศยานกระทรวงคมนาคมส่งเสริมและพัฒนาอารยสถาปัตย์รองรับเป้าหมายจังหวัดระนองมหานครแห่งน้ำแร่เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครับ
Oh, nature and wonderful culture, all can access through a friendly design. The beauty of the city of lights, you'll be delighted to visit time.